สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ ผมทำการเลี้ยงหอย แบบระบบน้ำวนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสนใจ เข้ามาถามมากนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เลี้ยงหอยเป็นระบบน้ำวน หอยขมนะครับ แล้วประสบผลสำเร็จมากครับ หอยไม่มีตายเลยนะครับ คราวนี้เพื่อนถามว่าการวางระบบการทำเริ่มยังไงทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ เอาทรายนะครับทรายที่ผสมปูนนี่แหละครับ มาเทนะครับ ให้มันพ้นขอบบ่อมาสักขนาดนี้ครับ ประมาณ2 นิ้วครับ แล้วก็เอาท่อ ซีเมนต์ วางทับลงไปนะครับ ความสูงของทรายนะครับ กว้าง2 นิ้วสูง2 นิ้วนะครับ กว้าง2 นิ้วสูงประมาณนิ้วกว่าถึง2 นิ้วนะครับ แล้วก็วางบ่อซีเมนต์ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะพูดแบบเร็วหน่อยนะครับ อาจจะรวบรัดนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เสร็จแล้วก็เกลี่ยนะครับ เกลี่ยดินทรายในบ่อให้เรียบ แล้วก็เทปูนลงไปครับ ก่อนจะเทปูนนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อต่อนะครับ ที่สวมเข้าไปได้อย่างนี้นะฮะ เพื่อนๆน่าจะรู้นะครับ วางครับ วางไปเลย วางเข้าไปในบ่อเนี่ย ฝังเข้าไปในทราย ก่อนจะฝังเข้าไปในทราย หากระดาษอุดรูให้เรียบร้อยนะครับ เพราะปูนมันจะไหลเข้าไปปิดนะครับ อ่างไป ให้มัน รูพอวางเสร็จแล้วนะครับ ให้มันรูมัน โผล่มาเงี้ยครับ เห็นปะ เห็นไหมฮะเนี่ยนะ ครั้งแรกที่วางนะครับ พยายามวางให้มันตั้งฉากกับบ่อข้างกันอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะ ให้มันวางตั้งฉากกันให้มันตรงกันนะครับ ผมวางครั้งแรกนั้นคือไม่ได้คิดว่าจะทำระบบน้ำวนครับ เพื่อเราจะเอา กากบาทตัวนี้ครับ มาต่อได้ง่ายนะครับ ถ้าเราวางให้มันตรงกันนะครับ วางบ่อมันตรงกันนะครับจะวางท่อตัวนี้เสียบเข้าไปได้ง่ายนะครับโอเค สำหรับใครนะครับ ที่วางไปแล้วแก้ไขไม่ได้ช่วยได้ครับข้อต่ออ่อนนะครับ ที่เดินสายไฟนะครับ ตามร้านไฟฟ้ามีช่วยได้นะครับ เนี่ยฮะเห็นไหม ข้อต่ออ่อนครับ แต่ถ้าใครเริ่มต้นวางยังไม่เริ่มทำนะครับ พยายามวางให้ตรงแล้วใช้ข้อต่อ กากบาทนะครับ วางให้มันตรงกัน มันจะใช้ท่อ PVC เสียบเข้าได้เลยง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อวางท่อเสร็จแล้ว ก็ใช้ท่อ PVC เนี่ยครับ ตัดให้มันยาวหน่อยนะครับ ให้มันสูงพ้นขอบบ่อครับ แล้วเสียบลงไปเลยครับ เสียบลงไป เสียบเข้าไปในข้อนี้นะครับ เดี๋ยวนะ น้ำก็จะไม่ไหลแล้วครับ เห็นไหมพอผมเสียบเข้าไปน้ำไม่ไหลแล้ว เสียบให้ประมาณระดับบ่อก็ได้หรือสูงกว่าบ่อก็ได้แล้วเทน้ำปล่อยน้ำประปานะครับไหลให้เต็มบ่อเลยแล้วก็เอากล้วย ใส่ลงไปนะครับ ต้นกล้วยนะครับใส่ไปประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างออกนะครับ ล้างออก เอากล้วยออกปล่อยน้ำทิ้ง ล้างบ่อนะครับแล้วก็ใส่น้ำประปาเข้าไปอีก ก็ประมาณสัก ห่างจากขอบบ่อประมาณสัก4 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัดเนี่ยครับ ง่ายๆครับ ตัด หลังจากที่เราจะเลี้ยงแล้วครับล้างบ่อเรียบร้อยพร้อมที่จะเลี้ยงเราตัดท่อ PVC ให้ห่างจากขอบบ่อประมาณ4 นิ้วครับตัดลงไปเลยแล้วก็เสียบ ลงไปในตัวนี้ครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเราเสียบลงไปแล้วนะครับถ้าเสียบไปน้ำก็ไม่ไหลถ้าเราเปิดดึงออกมาน้ำไหลแล้วเห็นไหมฮะ เสียบไปปุ๊บ น้ำก็จะหยุดไหลนะครับ แต่พอถ้าน้ำล้นขึ้นมานี่ปุ๊บ เขาก็จะไหลทิ้งโดยอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางท่ออย่างนี้เลยครับเห็นไหมเห็นผมวางไหมแล้วก็เจาะรูนะครับใช้สว่านเจาะรู เจาะรูก็ รู ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ รู สว่านเบอร์ไหนขนาดไหนอ่ะผมเดี๋ยวจะให้ดูทีนึงนะ แล้วเราก็ทำท่อแบบนี้ขึ้นมาครับ นี่เห็นไหมเห็นท่อน้ำล้นผมไหมเห็นไหมฮะน้ำก็จะล้นไปเองเลยเห็นไหมฮะ น้ำปล่อยมาก็จะล้นลงเนี้ย ถ้าเราไม่ครอบนี้ลูกหอยจะไปด้วยนะครับปลาเปือจะไปด้วยนะครับแล้วก็เจาะรูนี่ฮะ เจาะรูให้รอบนะครับข้างใต้แล้วก็เอาดางสีเขียวมามัดเข็มขัดแล้วก็ปล่อยไว้สัก 3-4 นิ้วนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ปรับแต่ง ให้มันดีๆนะครับเพื่อไม่ให้ลูกหอย มันเล็ดลอดเข้าไปได้ครับแล้วก็ปิดครอบลงไปแค่นี้เองครับ ลูกหอยเขาก็จะ เข้าไม่ได้แล้วนะ วางแล้วเนี่ย หลักการก็คือน้ำมันจะเน่าจากข้างใต้บ่อนะครับเน่าจากข้างใต้บ่อน้ำที่อยู่บนบ่อจะเป็นน้ำใหม่นะครับ น้ำที่เสียตะกอนที่เสียอยู่ข้างใต้ เขาจะไหลเข้ารูข้างใต้ครับแล้วก็มาล้นข้างบนเนี่ยครับแคมเข้าไปถ่ายข้างนี้ได้เห็นไหมลูกล้นเนี่ย น้ำจะดูดจากใต้บ่อนะครับแล้วก็มาล้นออกรูนี้นะครับแล้วก็จะทิ้งตามท่อนี้เห็นไหม เนี่ยก็จะล้นตามท่อนี้ไปนู่นปุ๊บ มัน นะครับ ก็จะมาออกรูนี้ครับ รูบ่อน้ำพักเห็นไหมครับ น้ำจากล้นจากบ่อก็จะมานี้แล้วก็เอายาแก้วเอาถ่าน เอาหินแล้วเอา เขาเรียกอะไรอ่ะ กระมังหรืออะไรสี่เหลี่ยมนี่แหละครับแล้วแต่ใครจะมีอุปกรณ์อะไรนะเอาหินเอาทรายเอาหินเอาถ่านใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เจาะรูนะข้างใต้ให้น้ำไหลลงข้างล่างนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเจาะรูดักตะกอนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นมอเตอร์วางไว้นะครับต่อสายยางขึ้นมานะครับดูดน้ำจากใต้บ่อขึ้นมาน้ำก็จะเวียนอยู่เงี้ยครับ ถ้าน้ำมันแห้งไปหรือว่าอะไรเราก็เอาสายยางน้ำประปามาเติมได้เลยนะครับเพื่อให้น้ำมันสมดุลกันนะครับ โอเค การเลี้ยงแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนะน้ำก็ดูดเข้าไปปล่อยแล้วก็ทิ้งลงมาวนเข้าข้อคืนนะครับ โอเคนะครับการเลี้ยงแบบนี้หอยไม่ตายครับลูกหอย ปลอดภัยนะครับหอยไม่ขึ้นมาขอบบ่อนะครับ แล้วแนะนำนิดนึงครับอย่าใส่พวกผักตบผักชวาเนี่ยเข้าไปเยอะนะฮะเพราะจะทำให้ หอยเขาไม่มีออกซิเจนแสงแดดส่องไม่ได้ครับเอาแต่พอประมาณนะครับ เหมือนกับเราตีฟองอากาศให้เติมออกซิเจนให้น้ำตลอดเลยครับผมเปิดแค่วันหนึ่งไม่เกิน3ชั่วโมงครับ2 ถึง 3ชั่วโมงค่าไฟไม่กินครับไม่เกิน3 ถึง 40 บาทต่อเดือนนะครับ เปิดได้ทั้งวันก็ได้นะครับแล้วตะไคร่น้ำจะขึ้นเร็วมากนะครับเพราะมันมีออกซิเจนตลอดนะครับ หอยจะไม่ขึ้นขอบบ่อครับลูกหอยถ้าจ่ายดูดีๆได้เห็นนะครับเต็มไม่มีตายครับหอยไม่มีตายเลย นี่เปิดมาผมทำระบบนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์กว่า น้ำไม่มีกลิ่นหอยไม่ตายหอยไม่ขึ้นมาขอบบ่อครับถ้าเขาอยู่ดีจะไม่ขึ้นมาขอบบ่อนะครับอาหารตะไคร่น้ำก็เยอะนะฮะ เจาะรูนะครับเนี่ยเจาะรูอย่าให้มันตรงกันนะครับให้มันเฉียงซ้ายเฉียงขวาแล้วก็เพื่อให้กระจายออกซิเจนให้รอบบ่อนะครับ การปล่อยน้ำการเปลี่ยนน้ำผมว่าไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆครับน่าจะนานอยู่แหละ นี่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับเพราะน้ำยังสะอาดอยู่เลยนะครับไม่ได้ เป็นไรนะครับ การถ่ายเทน้ำหอยไม่รู้ตัวครับง่ายๆครับเปิดน้ำไว้เงี้ยครับเราก็เติมเอาน้ำเอาสายประปานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ <coughs> นี่ผมสมมติให้ดูนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำนะครับสักวันหนึ่งเราจะต้องเปลี่ยนน้ำครับถ่ายน้ำในบ่อนะครับเปิดประปายัดเข้าไปในท่อพักครับแล้วก็ปล่อยนี่ครับ ให้มันสมดุลกันครับ ตอนนี้ ปล่อยน้ำทิ้งนะครับไม่ต้องให้มันน้ำนี่มันจะไหลครับน้ำทิ้งเนี่ยมันจะไหลน้ำวนนะครับมันจะไหลเข้าไปในบ่อพักนะครับแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำก็คือไม่ต้องให้ไหลเข้าบ่อพักเอาน้ำประปาเติมบ่อพักแล้วก็ถอดนี่เลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย น้ำ ที่จากใต้บ่อก็จะทิ้งจากตรงนี้ครับน้ำใหม่ก็จะเติมเข้าไปนะครับ เติมจนกว่าน้ำจะใสจะสะอาดจนพอใจครับเราก็ปิดให้มันวนเหมือนเดิมนะครับแค่นี้เองครับ หอยเขาจะไม่ ตื่นไม่ตกใจทั้งสิ้นนะครับ ดำเนินชีวิตแบบปกตินะครับ เป็นไงครับ ใครมีอะไรที่ว่า สงสัยเพราะผมพูดเร็วมาก สอบถามได้นะครับบอกหมดครับรายละเอียดไม่ปิดบังนะครับ ก็ขอจบ EP 1ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ ขอติดตามว่าจะเป็นยังไงต่อภายใน EP 2นะครับรายละเอียดผมก็จะค่อยเสริมเข้าไปหลังจากที่เพื่อนคอมเมนต์ว่าไม่รู้ตรงไหนนะครับจะบอกนะฮะ ครับก็ขอฝาก เพจการอีท Channel นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ พนั Songgran Changsang ครับ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับรอต่อ EP 2นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ